นุจรีและธินกรแต่งงานกันมานานกว่า10 ปี ครั้งหนึ่งชีวิตคู่ของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวานชื่น ธินกรเคยเป็นผู้ชายที่โรแมนติกและเอาใจใส่ในทุกเรื่อง แม้เรื่องบนเตียงก็ไม่เคยให้เธอผิดหวัง เมื่อเวลาผ่านไปเขากลับทุ่มเทให้กับงานจนละเลยความต้องการของนุจรี นี่คุณกลับดึกอีกแล้วเหรอ นุจรีถามอย่างเหนื่อยล้าในคืนหนึ่ง ก็งานมันเยอะ ผมต้องทำงานเพื่อบ้านหลังนี้ ธินกรตอบอย่างไม่สนใจ คำตอบเดิมๆทำให้นุจรีรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียงเงาในชีวิตของสามี เธอเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยว หัวใจที่เคยเต็มไปด้วยความรักกลับค่อยๆเหือดแห้ง ในวันหนึ่ง ป้าน้อย แม่บ้านที่ทำงานในบ้านของนุจรีมานาน ได้ขอร้องเธอ คุณผู้หญิงคะ ลูกชายป้าเพิ่งเรียนจบจะมาขออยู่ในกรุงเทพเพื่อหางานทำได้ไหมคะ ด้วยความเต็มใจ นุจรีจึงอนุญาตให้ชาติชาย ลูกชายวัย 22 ปีของป้าน้อย เข้ามาอาศัยในบ้าน ชาติชายเป็นหนุ่มต่างจังหวัดรูปร่างแข็งแรง จากการทำงานกลางแจ้ง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนน้อม เมื่อชาติชายเริ่มช่วยงานในสวน ความขยันและมารยาทของเขากลับทำให้นุจรีประทับใจ ชาติชายมักจะแอบมองนุจรีในเวลาที่เธอเดินเล่นในสวน หรือแต่งตัวสวยในวันหยุดดวงตาที่มองเธอนั้น แฝงความหมายบางอย่าง นุจรีรับรู้ได้ แต่กลับทำเป็นไม่สนใจ คืนหนึ่ง หลังจากทะเลาะกับธินกร นุจรีรู้สึกเจ็บปวด ผมเหนื่อยจะพูดกับคุณมากแล้ว คุณมันก็แค่ผู้หญิงติดเซ็ก ธินกรพูดเสียงดัง ก่อนจะขอหย่าและออกจากบ้านไป นุจรีเดินไปที่สวน น้ำตาไหลพราก เธอรู้สึกเหมือนกำลังจมดิ่งอยู่ในความว่างเปล่า แสงจันทร์ที่สอดส่องผ่านใบไม้ในสวน ตกกระทบใบหน้าของนุจรีที่เปื้อนน้ำตา เธอนั่งอยู่บนม้านั่งในมุมลับตา ราวกับโลกทั้งใบของเธอพังทลายลงไม่มีเสียงใด นอกจากเสียงลมพัดแผ่วและเสียงสะอื้นเบาๆ ชาติชายค่อยๆก้าวเข้ามา ร่างสูงใหญ่ในเสื้อยืดสีซีดที่เต็มไปด้วยร่องรอยของการทำงานหนัก สะท้อนแสงนวลของดวงจันทร์ เขาหยุดอยู่ตรงหน้าเธอ นั่งย่อลงให้สายตาของพวกเขาอยู่ในระดับเดียวกัน คุณนุชเขากระซิบแผ่วเบา ดวงตาสีน้ำตาลเข้ม จ้องมองเธอราวกับต้องการปลอบโยน ทุกความเจ็บปวดในใจ ร้องไห้ทำไมครับ น้ำเสียงของเขาช่างอ่อนโยนและจริงใจ นุจรีรู้สึกเหมือนเขาเป็นลมเย็นที่พัดพาความร้อนรุ่มในใจให้เบาลง ฉันเหนื่อย ชาติชาย ฉันไม่รู้ว่าตัวเอง จะทนได้นานแค่ไหน เสียงของเธอสั่นเครือ ชาติชายยื่นมือไปแตะหลังมือของเธออย่างแผ่วเบา ความหยาบกร้าน ของมือที่ผ่านงานหนักแต่กลับอบอุ่น จนทำให้เธอสะดุ้งเธอเงยหน้ามองเขา ทันใดนั้น ดวงตาของทั้งสองก็สบกัน โดยไม่ตั้งใจคุณไม่ได้อยู่คนเดียวคุณมีผมชาติชายพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคงดวงใจของนุจรีเต้นแรงขึ้นเธอไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่แววตาของเขาเต็มไปด้วยความปรารถนาที่ซ่อนเร้นเธอรู้สึกเหมือนโดนดึงดูดเข้าไปสู่ห้วงลึกที่ไม่สามารถหลบหนีชาติชายค่อยๆเลื่อนตัวเข้ามาใกล้ลมหายใจอุ่นของเขารินรดอยู่ข้างแก้มกลิ่นเหงื่อปนกลิ่นดินและแดดจากการทำงานในสวนช่างเป็นกลิ่นที่บริสุทธิ์และมีชีวิตชีวาผมอยากดูแลคุณอยากให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยวเสียงกระซิบของเขาทำให้เธออ่อนแรง ริมฝีปากของเขาแตะลงบนริมฝีปากของเธออย่างแผ่วเบา ราวกับจุมพิตแรกนี่คือคำสัญญา นุจรีหลับตา ความรู้สึกอบอุ่นและวาบหวามปรุงพร่านในกายราวกับเปลวไฟที่ถูกจุดให้ลุกโชนมือของชาติชาย เลื่อนมาลูบแก้มของเธอ เบาเหมือนการสัมผัสกลีบดอกไม้เขาจูบเธออีกครั้ง แต่ครั้งนี้ลึกซึ้งกว่าเดิมริมฝีปากของเขาแนบแน่นราวกับต้องการดื่มด่ำทุกความเจ็บปวดในใจของเธอออกไปลมหายใจของทั้งสองสอดประสานกันในจังหวะเดียวกันชาติชายเลื่อนมือลงไปสัมผัสเอวของเธอ ร่างกายของเขาโอบล้อมเธอเอาไว้ ราวกับปกป้องเธอจากโลกที่โหดร้าย ชาติชายเธอกระซิบเสียงแผ่วแต่ก่อนที่คำพูดจะหลุดออกไปเขาก็โน้มตัวเข้ามาแนบชิดความสัมพันธ์ในค่ำคืนนั้นไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเร่าร้อนแต่เป็นการปลดปล่อยหัวใจของทั้งสองที่ถูกล่ามด้วยพันธนาการแห่งความเจ็บปวดทุกสัมผัสทุกจังหวะของร่างกายราวกับเป็นบทกวีที่แต่งขึ้นจากความปรารถนาและความอ่อนโยนใบไม้ที่ไหวพริบในสายลมเหมือนจะกระซิบเตือนถึงบาปในหัวใจแต่ทั้งสองกลับเลือกที่จะหลอมรวมกันในค่ำคืนนี้ราวกับว่าชีวิตของพวกเขามีเพียงกันและกันชั่วขณะเดียวเท่านั้นเสียงลมหายใจที่ดังระรัวของทั้งสองคือบทเพลงแห่งความลับท่ามกลางแสงจันทร์และสวนอันสงัดความสัมพันธ์ที่ต้องห้ามนี้ได้เริ่มขึ้นอย่างไม่มีวันหวนคืนหลังจากนั้นชาติชายและนุจรีเริ่มหลบซ่อนความสัมพันธ์ของพวกเขาในสายตาของทุกคนธินกรเริ่มสังเกตความเปลี่ยนแปลงของภรรยาแล้วเริ่มสงสัย คุณดูสดใสขึ้นนะช่วงนี้ธินกรพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาความลับที่ปกปิดไว้เริ่มกลายเป็นภัยเมื่อวันหนึ่งธินกรกลับบ้านเร็วกว่าปกติและพบว่าภรรยาและลูกชายคนใช้อยู่ด้วยกันในห้องนอนบ้านทั้งหลังเงียบงันในยามค่ำคืนมีเพียงแสงไฟสลัวจากห้องนอนใหญ่ที่ทอดผ่านบานประตูแง้มเล็กน้อยภายในห้องนั้นนุจรีและชาติชายกำลังตกอยู่ในห้วงของความสัมพันธ์ที่ต้องห้ามพวกเขาไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าที่ก้าวเข้ามาใกล้ธินกรเปิดประตูห้องนอนเข้าไป ภาพที่ปรากฏตรงหน้าทำให้เขาหยุดนิ่ง ราวกับถูกตรึงไว้นุจรีอยู่ในอ้อมกอดของชายหนุ่มลูกคนใช้ร่างกายที่เคยเป็นของเขากำลังหลอมรวมกับชายอื่นในจังหวะที่เร่าร้อน นุชเสียงของเขาดังก้อง ด้วยความโกรธและความเจ็บปวดนุจรีสะดุ้งเฮือกรีบผละออกจากชาติชายใบหน้าแดงกล่ำด้วยความละอายใจและตกใจธินกร ฉันชาติชายรีบก้มหน้าด้วยความรู้สึกผิดเขาเตรียมจะลุกหนีแต่ธินกรยกมือปรามไว้อย่าขยับธินกรยืนนิ่งดวงตาที่เคยอ่อนโยนกลับเปลี่ยนเป็นดุดันและเยือกเย็นแต่สิ่งที่น่าประหลาดคือภายในใจของเขากลับไม่ได้เต็มไปด้วยความโกรธเพียงอย่างเดียวมันมีบางอย่างที่แปลกใหม่และไม่คุ้นเคยราวกับด้านมืดที่ซ่อนเร้นในตัวของเขาถูกปลุกขึ้นมาจากการได้เห็นภาพนี้เขาหายใจถี่มือที่กำแน่นค่อยๆคลายออก แทนที่จะไล่ชาติชายออกจากบ้าน เขากลับพูดในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดทำต่อไปสิผมอยากเห็นคำพูดนั้นทำให้นุจรีตกตะลึงคุณหมายความว่ายังไงคะผมคิดว่าตัวเองหมดไฟหมดความปรารถนาในตัวคุณไปแล้วแต่ภาพนี้ธินกรหยุดหายใจลึกมันปลุกผมขึ้นมามันทำให้ผมรู้สึกว่าผมยังต้องการคุณอยู่นุจรีอ้าปากค้างเธอไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรขณะที่ชาติชายมองเขาด้วยสายตาที่หวาดระแวงชาติชายธินกรหันไปหาชายหนุ่มผมไม่ได้โกรธคุณแต่ผมอยากเห็นคุณทำให้เธอมีความสุขผมอยากเห็นความสุขของเธอเป็นอย่างไรชาติชายลังเลเขามองไปที่นุจรีที่ยังคงตัวสั่น ด้วยความสับสน แต่ในที่สุดเธอก็พยักหน้าเบาๆราวกับอนุญาตให้ค่ำคืนนี้ดำเนินต่อไปธินกรไปนั่งบนเก้าอี้มุมห้องดวงตาของเขาจ้องมองภาพตรงหน้า ร่างกายของเขาร้อนเผา หัวใจเต้นแรงราวกับวัยรุ่นเขาไม่เคยคิดว่าการปล่อยให้ด้านมืดในจิตใจของเขาครอบงำ จะทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวาเช่นนี้ชาติชายค่อยๆแตะมือนุจรีอีกครั้งความสัมพันธ์ที่ดำเนินต่อไปนั้นเต็มไปด้วยความเร่าร้อนและอารมณ์อันลึกซึ้งทุกสัมผัสและจังหวะเป็นเหมือนบทเพลงที่ขับขานในค่ำคืนแห่งความลับธินกรนั่งมองทุกอย่างด้วยความรู้สึกผสมปนเปแม้เขาจะเป็นเพียงผู้สังเกตการแต่เขากลับรู้สึกเหมือนได้สัมผัสกับภรรยาของตัวเองอีกครั้งผ่านมือและร่างกายของชายหนุ่มคนนั้นความสัมพันธ์ที่ดำเนินไปในค่ำคืนนั้นไม่เพียงเปลี่ยนแปลงชีวิตของทั้งสามคนแต่มันยังคงปลุกด้านมืดและความต้องการที่ซ่อนเร้นในหัวใจของธินกรขึ้นมาอย่างที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อนรุ่งเช้าหลังค่ำคืนแห่งการเปิดเผยความในใจบ้านที่เคยเงียบเหงากลับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและบทสนทนาระหว่างธินกรและนุจรีพวกเขาปรับความเข้าใจกันได้อย่างลึกซึ้งธินกรที่เคยหมกมุ่นกับงานจนลืมความสำคัญของภรรยาได้กลับมามองเห็นสิ่งที่เขาเคยละเลยความรู้สึกอ่อนโยนที่มีต่อกันถูกปลุกขึ้นอีกครั้งนุจรีรู้สึกเหมือนตัวเองได้กลับไปเป็นผู้หญิงที่ได้รับความรักและความเอาใจใส่เช่นในวันวานธินกรกลับมาปรนเปรอเธอด้วยความอ่อนหวานและความเร่าร้อนที่เขาเคยเป็นในช่วงแรกของชีวิตคู่ฉันขอโทษที่เคยละเลยเธอธินกรพูดพร้อมกับจับมือภรรยาไว้แน่นฉันสัญญาว่าจะไม่ทำให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยวอีกฉันก็ผิดเองเหมือนกันที่ไม่กล้าบอกความในใจตั้งแต่แรกนุจรีตอบดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความสุขเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะหลังจากเหตุการณ์ในค่ำคืนนั้น ชาติชายตัดสินใจออกจากบ้านเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่เขาได้รับการแนะนำให้ไปทำงานที่บาร์โฮสในตัวเมืองที่ซึ่งเสน่ห์และรูปร่างหน้าตาของเขากลายเป็นจุดเด่นที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วเขากลายเป็นหนึ่งในโฮสที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในย่านนั้นชาติชายไม่ลืมป้าน้อยผู้เป็นแม่เขารับป้าน้อยไปอยู่ด้วยกันในห้องพักที่สะดวกสบายในเมืองแม่ไม่ต้องลำบากอีกต่อไปแล้วนะครับชาติชายพูดกับป้าน้อยในวันที่เขาพาเธอเข้าไปในบ้านใหม่ทุกอย่างที่ผมมีวันนี้เป็นเพราะแม่และคุณนุชกับคุณธินกรแม้เส้นทางชีวิตจะแยกกันไปแต่ชาติชายยังคงติดต่อกับนุจรีและธินกรอยู่เสมอทุกเดือนทั้งสามนัดพบกันที่บาร์โฮสที่ชาติชายทำงานอยู่บรรยากาศการพบปะเต็มไปด้วยความสบายใจและความผูกพันที่ไม่มีวันหายไป ในค่ำคืนหนึ่งชาติชายยืนรับพวกเขาที่โต๊ะ VIP สุดหรู ดวงตาเปล่งประกายเมื่อเห็นธินกรและนุจรีเดินเข้ามาด้วยรอยยิ้มธินกรที่กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งพูดหยอกล้อกับชาติชายเหมือนเพื่อนสนิทในขณะที่นุจรีก็ส่งสายตาอบอุ่น ให้กับชายหนุ่มที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งในความลับของเธอวันนี้ผมจะจัดเต็มให้เลยนะครับไม่คิดเงินชาติชายพูดพร้อมรอยยิ้มกว้างถือว่าเป็นการตอบแทนที่พวกคุณเคยช่วยผมและแม่ไว้ ทั้งสามหัวเราะร่วมกัน เสียงเพลงที่บรรเลงในบาร์ ช่วยเติมเต็มบรรยากาศที่ผ่อนคลายและเป็นกันเอง ราวกับว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาก้าวข้ามกรอบของความผิดชอบชั่วดีไปสู่มิตรภาพที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ชีวิตดำเนินต่อไปโดยที่แต่ละคนได้เรียนรู้และเติบโตจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาธินกรและนุจรีกลับมารักกันดูแลกันอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนชาติชายเองก็พบเส้นทางชีวิตที่เหมาะสมและมีความสุขกับสิ่งที่เขาเลือกทำแม้ว่าเรื่องราวในอดีตจะเต็มไปด้วยความซับซ้อนและต้องห้ามแต่ทุกคนกลับพบว่ามันคือบทเรียนที่ทำให้พวกเขาได้รู้จักตัวเองรู้จักกันและกันมากขึ้นในท้ายที่สุดความสัมพันธ์ที่เคยยุ่งเหยิงได้เปลี่ยนเป็นมิตรภาพที่งดงามเหมือนดอกไม้ที่ผลิบานในสวนที่เคยแห้งแล้งและทุกคนก็เลือกที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่เบาสบายและปรารถนาดีต่อกันเสมอจบลงแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับหากเพื่อนๆชอบนิยายแนวไหนก็ฝากคอมเมนต์น่ารักน่ารักเอาไว้ให้แอดได้เลยนะครับแล้วแอดจะมาเล่าให้ฟังนะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ ครับ ครับ